โอ้ย เร็วลูก เอาก่อน เห็นนักเตะวินนิ่งบ่ลูก เห็นนักเตะ ที่ว่าเตะแบบคักวะ แล้วที่เขาขากเสลด แบบเดียวกันเด้ลูก เข้าใจไหม แบบเดียวกันเด้ อย่าปาก สูอย่าปากนะพวกนี้ สูอย่าปาก สูอย่าปากนะพวกนี้ พ่อศักดิ์เห็นหยังแต่ละมื้อ บ่รู้จักดอกบักหล้าแล้วมื้อนี้ ไล่เบิ่งหมดแล้ว เข้าใจไหมนะมื้อนี้ บ้า บ้าอะไรก็บ้าได้ แต่อย่ามาบ้ากับกูนะ บ้ากับกูให้ไปโรงพยาบาลไปแดกยาก่อนนะ อะไรนะ ไปแดกยาแล้วก็นั่งพิจารณาตัวเองก่อนนะ หลายอย่างนะของกู ผมมีเพื่อนเป็นนักเตะที่อยู่ในดวงใจ ก็คือ ตั้งแต่จอห์น บาร์น ตั้งแต่จอห์น บาร์นครับ จอห์น บาร์น จอห์น บาร์น หลายคนครับ หลายคนครับ ตั้งแต่จอห์น บาร์น ที่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยนะ วงเล็บกีฬา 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 ลูก จำไว้ คนไทยคนเดียวเด้เนี่ย คนไทยคนเดียว คนไทยคนเดียว เข้าใจไหม เล่นการพนันได้ แต่ว่าบางทีต้องเอามาไว้นำ ต้องเอามาไว้พี้ กองทุนกลาง กองทุนกลาง เข้าใจไหม เข้าใจไหม กองทุนกลางเด้ เข้าใจไหม จำไว้ วกกลับเข้ามา นักกีฬาต่างประเทศ บางคนนี่อยากจะลง สส. คือกันกับนักกีฬาไทย อยากสิไปเป็น สส. เอาตัวอย่างออกไปเบิ่ง เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบัดทีนี้ เป็นจั่งใดลูกบัดทีนี้ เป็นจั่งใด ความรู้ เอาสมมุติว่ามีความรู้บริหารหรือบ่มีความรู้บริหารก็ได้ สองอย่างก็ได้ล่ะ สำเร็จบ่ บ่ต้องใส่ บ่ต้องไปมาเว้าให้กูฟังเด้ เพราะว่าประสบความสำเร็จเนี่ย สำเร็จบ่ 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 บ่อ่านว่า บัดทีนี้นี่ พ่อใหญ่ สส. ทวีวัฒน์ ฤทธิ์ลือชัย ลาวตายแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัด ซ้ำหยังลูก ซ้ำอีหยัง ซ้ำอีหยังพ่อศักดิ์บอกที ซ้ำอีหยัง ซ้ำสสผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ซ้ำสส สสของเฮานี่มีอยู่ จักคนสุดท้าย11คนบ่11คน11คนว่า แต่เฮานี่ คืนอำนาจให้ ซุมเจ้า ประชาชนคนไทยทุกคน อยู่ในเขตจังหวัด อยู่ในเขตจังหวัดสกลนครนี่ลูกในเขตจังหวัดสกลนคร ตั้งแต่ เว้าได้เข้าโรงเรียนมาเลยเข้าโรงเรียนมาป.1 เอาป.1 ต้องเอาป.1 เอาอนุบาล1มาเลยป.1 ชั้นประถมศึกษาปีที่1แต่อย่าไป ฝักใฝ่มันมาก ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะ <coughs> แล้วที่นี่นี่ มันก็มีสำนีนี่ครับ เข้าใจไหม สมมุติเจ้านั่งอยู่เฮียนนี่ สมมุติเจ้าเป็นก็ได้นี่สส บ่ได้มาจากการเลือกตั้ง ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเข้าใจไหม เห็นป่ะสิ่งที่ผมเฮ็ดให้สกลนครทุกมื้อนี่ แล้วสมมุติเจ้าเบิ่งนี่เด้อ สมมุติเจ้าเบิ่งตัวนี้เด้อ ข้อยเอาแว่นใส่เด้อ เบิ่ง YouTube แว่นเด้อ YouTube เรื่องของข่อยกับเมียข่อยเด้นี่ ข่อยตีเมียข่อยข่อยเอาค้อน นรกขัดทุบหัวเมียข่อยเด้ เข้าใจไหม ที่ข่อยเอาออกไปนี่ นรกขัด เบิ่งนี่นะนรกขัดนรกขัดข่อยสิเว้าผ่านนี่ก็ได้นรกขัด ทุบ พี่ ขึ้นโรงพยาบาล เข้าโรงพยาบาล เข้าใจไป จะว่าข่อยโหดบ่ โหดบ่ โหดเติบเนาะเขาจะว่าสกลนครว่าติดคุกบ่บ่ครับ240นั่นแหละ ตัดสินเจ้าของเองเลย แล้วที่นี่เบิ่งดีๆนะ บ่แล้ว มีอีกมาตราหนึ่ง ถ้าผัวตีเมีย อีกผู้ใดก็ตามอยู่ในสกลนครเฮานี่ อยู่ในสกลนครเฮานี่ ให้มันตีเลยถ้าตีบ่ตาย ใจเย็นๆไว้ บ่ต้องเอาเข้าไปคุก เกิดไป เล่าว่ามีบักหนึ่งเมื่อคืนสกลนครบ่แม่น ทำท่าสิตีเมียเมียก็ว่าเอาแม่ว่าซั่นเมาเหล้าเมาเหล้าว่าซั่น มึงตีกูไปมึงตีได้ว่าซั่น บ่กล้าบ่ตบตบตบหน้าเมีย ตบหน้าเมีย ตบหน้าเมียบ่อ๋อ ตบหน้าเมียแล้วที่นี่นี่ ผัดฮ้องออกมาคือมึงล่ะเข้าใจบ่ เขาเจ้าว่าแม่นบ่ อันนี้กูบ่รู้บ่เห็นเด้อ เดี๋ยวกูสูบยาก่อน ให้มันนอนหลับ โทรไปบอกตำรวจเลยโทรไปบอกตำรวจ แล้วตำรวจมันยิงถิ่มเลย ยิงถิ่มเลยครับคือมือนี่แบบนี้ซะก่อน สกลนครเฮาเด้อ <coughs> เข้าใจไหมเด้อ หลายๆอย่างในสกลนครที่ผมเฮ็ดไว้ เบิ่งดีๆเข้าใจไหม บางที่เขาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนี่ มันก็เป็นไปเพราะส่ำนั้นเข้าใจไหมเข้าใจไหม ผู้ว่าราชการจังหวัดบางคนไถนาบ่เป็นเด้ ไถนาบ่เป็นเด้เห็นบ่ เว้ยเว้าจังซี่ผู้ว่าราชการจังหวัดก็ เซาเป็นแล้วข้อยสิเป็นแทนข้อยสิเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไถนาก่อนมื้อนี้ บ่มีผู้ใดว่าเด้ เข้าใจไหม สกลนครทุกมื้อนี้ครับ บ่มีผู้ใดว่ากันเด้ทุกมื้อนี้ มีแต่ซุมหมู่เจ้าเด้ เข้าใจไหม แล้วพวกเฮานี่ แล้วพวกเฮานี่พวกเฮาเนาะเอาพวกเฮาเนาะ โอ้ยเอาตาซักผู้เดียวดีกว่าตาซักเราไปคบหมู่เรานี่ เราไปคบหมู่นี่ บ่ได้เกี่ยวกับอาจารย์เด้ลูกบัดนี้ อาจารย์จะฟ้าวเข้ามานี่อาจารย์นั่นอจุดก็คืออาจารย์จะฟ้าวเข้ามา มันคบหมู่นี่ ดินดาหามัน แม่นหมดเด้ลูก ไอ้หมู่ไอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อน เอาไว้กูก่อนดู ไว้กูก่อนดูมาบริหารนั่น บริหารนั่น บริหารสกลนครดู ให้มันเจริญดู เขาเจ้ามักแนวใดเฮ็ดให้เขาเจ้า เข้าใจไหมเพียงแต่ว่า สกลนครมีทั้งหมด เอาป้ายขึ้นมา เอา YouTube ขึ้นมาเลย ที่พ่อศักดิ์แล่นไปเบิ่งมื้อนั้น นั่นล่ะ ใจเย็นเข้าใจไหมหน้ามื้อนี้ ใจเย็นไว้ <coughs> เข้าใจไหม แล้วพ่อศักดิ์เฮ็ดหยังไว้มื้อนี้เขาจะถามผู้ลางคนว่า ว่าปลูกข้าวแล้ว ปลูกแนวซุมื้อนี้ไปแลกมันกิน เข้าใจหมู่มันบ่ได้ให้เด้ปลูกไปแลกกิน หน้าพ่อศักดิ์ก็ได้ให้แล้วว่า เข้าใจไหม ง่ายบ่ลูกบริหารแบบนี้ ง่ายบ่สิไปโรงเรียนไป 6:41สิไปโรงเรียนไปง่ายบ่ ง่ายบ่ง่ายเนาะเนาะเอาลงใส่ลูก ตำบลสว่างแดนดินคือเก่าเนาะเนาะเนาะหม้องเก่าเฮาเนาะ